สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีพุทธศักราชใหม่ 2564 นะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านครับที่อยู่นำกันมานะครับ ช่องบุญหลายสายบุญมาครับ สวัสดีปีใหม่ 2564 นะครับ วันนี้ครับ 1 มกราคมครับ ปี 2020 ครับ เริ่มต้นศักราชใหม่ ผมก็เริ่มต้นด้วยการออกกำลังกายยามเช้าครับ สวัสดียามเช้า บ่ได้แล่นอยู่ไสครับ แล่นอยู่ข้างศูนย์จำหน่ายนี่แหละครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ข้างศูนย์จำหน่ายครับ ของผลิตภัณฑ์นะครับ น้ำสาหร่ายแดง บ่าวบุญมาพันดวงนะครับ ฮะ มื้อนี้เริ่ม พ.ศ. ใหม่กลับมาอวยพรให้พี่น้องมีความสุขนะครับ ขอให้มีความสุขหลายๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมความปรารถนาครับ ปีที่แล้วยังบ่ทันได้สรรสร้างสิ่งใดครับ ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับ มื้อนี้มีเป้าหมายครับ ตั้งใจสิแล่นเก็บระยะตลอดทั้งปีนะครับ บ่ฮู้ว่าสิได้เท่าไหร่พี่น้อง มื้อนี้มากับโฮก้านะครับ บรรยากาศดีครับ เช้าๆ ครับ ท้องไฮ่ท้องนาครับ ทั้งพุ้นแจ่มเลยนะ อ้าว สำหรับท่านที่เบิ่งอยู่ ก็คือเก่าครับนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นผู้นี้ คุ้นๆ ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ นี่นะครับ สาวบุญ บุญหยังก่อน สาวบุญงามนะครับ มาออกกำลังกายคือกันเนี่ยแต่เช้านะครับ ไป ผมไปก่อนตามเส้นทาง ขอบคุณครับ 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 อ่ะ แล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณหลายๆ ติดตามกันได้ครับ ความเป็นไปเป็นมา ความเคลื่อนไหวต่างๆ พยายามที่จะเก็บภาพมาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ขอให้มีความสุขตลอดทั้งปีครับ ปีใหม่ปีนี้ แล้วก็ปีต่อๆไปนะครับ อยู่นำกันไปโดนๆนะพี่น้องเนาะ นะครับ ลูกสาวก็ยังนอนอยู่ในอู่ครับ ยังนอนพักผ่อนอยู่นะครับ ให้ป้านึ่งเบิ่งน้ององุ่นนะครับ ขอบคุณน้องแคทด้วยนะครับ สาวบุญคำ และก็บ่าวบุญโชคนะครับ สำหรับการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เมื่อคืนนี้ ช่วงดึกๆนะครับ ฮะ อำลาไปสักก่อน ขอบคุณมากมายในช่วงนี้ สวัสดีครับ